นี่นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับกันตภณคือเก่านะครับผม มาติดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ให้รถโมบายเคลื่อนที่นะครับ อันนี้อยู่วัดของพระอาจารย์นะครับเนาะ เพิ่นมักทำโรงทานนะครับให้ผู้ยากไร้หรือว่าผู้ที่ไปนำงานบุญงานหยังนะครับ เป็นรถโรงทานเนาะของพระอาจารย์นะครับผม ก็เป็นโปรตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็ร่วมทำบุญไปนำนะครับ บ่ได้เอาละ คิดราคาเต็ม โปร 55,000 บาทนะครับเนาะ แล้วก็เป็นใส่แผง เป็นฮาล์ฟเซลล์นะครับ โมโนฮาล์ฟเซลล์ เพื่อได้กระแสในการชาร์จนะครับ เพราะเป็นกล่องบูสต์ด้วยนะครับ บูสต์รักษาแบตเตอรี่ด้วยนะครับนะ ใส่เข้าไป เพราะว่านำรถโมบายนะครับ มันเป็นโครงเป็นโลหะหลายเนาะ อันนี้ผมก็เลยใส่อินเวอร์เตอร์ที่ผมประกอบนะ โปร 55,000 เนาะ ที่ทุกท่านได้เบิ่งเนาะ ได้ติดตามกันนะครับ มีความปลอดภัยก็คือไฟรั่วตัด เซฟตี้ตัด ช็อตตัดนะครับ ป้องกันเซฟตี้ แล้วก็เดินไฟนะครับ เข้าระบบนะครับ มีหลอด มีอิหยังเข้าระบบเรียบร้อยนะครับผม เซิร์ชเบรกเกอร์นะครับ มีปลั๊ก มีหยังตามการใช้งานของหลอดนะครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งแผงก่อน ก่อนที่จะมาลองอุปกรณ์นะครับผม ก็คือตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้ ค่ำแล้วล่ะครับผม อันนี้ขึ้นมาเทิงหอระฆังเนาะ เพื่อที่จะเห็นทางหลังคามัน เพราะว่ารถอยู่สูงนะครับนี่ หอระฆังวัด นี่ครับ เป็นโมโนฮาล์ฟเซลล์นะครับ 460 วัตต์ครับผม เนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่นจอดในฮ่มในหยังนะ มักในฮ่มก็เอาเป็นแบบนี้ โมโนฮาล์ฟเซลล์นะครับ เมื่อแดดน้อยแดดบดก็จะได้ไฟดี และตอนนี้มันเป็นฮาล์ฟเซลล์ที่เขาขนานมาให้เป็นแบบเอากระแสเพิ่มนะครับนะ กระแสเพิ่มนะครับผม ก็เหมาะกับการชาร์จแบตครับ ตัวนี้ก็ลงได้อยู่ ต่อชั่วโมงก็ 10 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ เพราะว่าเป็นระบบ 24 เนาะ ในโปร 55,000 ครับผม ก็นี่ครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดโรงทานเนาะของพระอาจารย์นะ นี่ครับผม เป็นรถโมบายเคลื่อนที่นะครับผม มีอุปกรณ์ภายใน อันนี้ก็คือใช้งานหนักสำหรับ แต่นานๆก็ออกที ก็บ่ได้ออกซุมื้อนะครับ นั่นก็ 2-3 อาทิตย์ออก หรือว่ามีงานบุญงานหยังเพิ่นก็จะไปเนาะ ก็นี่ก็มีเวลาชาร์จแบตไว้นะครับ จอดจั่งใดก็ได้ไฟนะครับ สะสมไว้ ว่าใช้งานหนักก็จริง แต่ว่านานๆออกทีหนึ่งนะครับ ก็ชาร์จลงตลอดเวลาในตอนกลางวันเนาะ สะสมไฟไว้นะครับผม ก็ใส่หม้อหุงข้าวกับลูกใหญ่เลยนะครับ ลูกละ 2,000 วัตต์ ก็หม้อใหญ่นะครับ หม้อวัดน่ะ หม้อใหญ่ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องปั่นนี่ก็กินหลายร้อยวัตต์ทีเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เอาง่ายๆ สปอตไลท์นะครับ มีแต่สปอตไลท์เลยนะ บ่แม่นเป็นไฟธรรมดานะครับ 220 โวลต์นะตอนนี้ เป็น 230 มาตรฐาน โอ้ แบบแสบตาเลย นี่ครับผม นี่เนาะ นะครับ 200 เท่าไหร่เนี่ย รับแรงดันสูงสุดได้ 265 โวลต์นะครับ 265 โวลต์นะครับ เป็นแบบสปอตไลท์แบบเป็นฮ้อนนะ ความสว่างสูงสุดอ่ะนะครับนี่ แล้วก็มีหลอดยาวอีกหลอดหนึงนี่ครับผม นะครับ หลอดยาว ก็ใช้บูสต์รักษาแบตเตอรี่ให้เขานี่ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้สองเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จ ตัวนี้แดดกะบดแล้วก็ได้แรงดันประมาณนี้ เพราะว่าแบตใหม่ว่าในชาร์จเนาะ เดี๋ยวมาติดตั้งใหม่ เป็นแบตดิฟเจลของเขาในโปรครับ 200 แอมป์ ลูกละ 100 แอมป์นะครับ ลูกละ 100 แอมป์ คือในโปร 5,500 เนาะ ได้แบตเตอรี่ดิฟเจล 100 แอมป์ ขนาด 100 แอมป์สองลูกนะครับผม ก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 6,000 วัตต์นะครับผม อินเวอร์เตอร์ หม้อแปลงเทอรอยด์ทองแดงแท้ให้เขาครับ มีระบบป้องกันเซฟตี้ กันช็อต กันดูดนะครับ ลัดวงจรตัด แล้วก็ปุ่มสตาร์ทที่โวลต์ต่ำนะครับ ต่ำกว่า 24 โวลต์ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเปิดเองอยู่ที่ 26 โวลต์นะครับ ปิดอยู่ที่ 22 23 โวลต์นะครับ เป็นระบบ 24 เนาะ ก็ใช้กับได้ทุกแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเธียม แบตน้ำ ตะกั่วกรด หรือว่าเป็นแบตดิฟเจลนะครับ ใช้ได้ทุกแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็จะใช้งานนี่ครับ มีเบรกกงเบรกเกอร์ แล้วลงสวงสวิตช์นี่ครับ ตัวนี้แยกซ้ายขวาให้นะครับนะ นี่ชุดหลอดสปอตไลท์นะครับ และตรงกลางนี่จะเป็นหลอดยาวนี่ครับ แล้วก็คอนโทรลสปอตไลท์ฝั่งขวานะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็ใช้เครื่องปั่นนะครับ ก็ใช้ไฟหลายนะครับนี่ แต่ว่าบ่มีตัวปั่นหรอก ผมก็ผมกดเซ็นเซอร์เลยนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ 700 วัตต์ครับผม 700 วัตต์ แล้วก็มีหม้อหุงข้าวลูกละ 2,000 วัตต์นะครับ สองลูก เป็นระบบเซฟตี้ป้องกัน ทีนี้ก็ต่อสายเมนเขานี่นะครับ ไลน์นิวตันเขานี่ว่าใช้งานหนักนะครับ เป็นสายเข้าเมนหลักนี่เลยนะครับ ควบคุมด้วยเบรกเกอร์ ที่เขาจะไม่เทสถอดให้เบิ่ง สังเกตหลอดไฟเนาะ เดี๋ยวทีมงานผมเขาจะแหย่ปลั๊กให้เบิ่งนะครับ แหย่ปลั๊กตรงนี้เลย แล้วก็ใช้งานตัวนี้อยู่นะครับ เสียบตัวนี้อยู่นะครับนะ เดี๋ยวทีมงานผมจะแหย่ให้เบิ่ง สังเกตหลอดไฟนะ นี่ตู้ไม่ได้ไปแตะนะครับนะ เดี๋ยวทำงานปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวให้เบิ่งเห็น กดไล่ความ อันนี้ลวดทองแดงแท้นะครับ เขาจับแล้วไม่มีฉนวนนะ ทองแดงแท้เพียวๆเลย ครับ แหย่เข้าไป เดี๋ยวผมจะให้เห็นสปอตไลท์ความ นะครับ ตัดเบิดเลย คนยังอยู่นะครับ กูดูได้คือเขา <laughs> นะครับ เอาออกครับ เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ นะครับ จะทำงานได้ แล้วก็ติดเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เปิดได้ทำงานเนี่ยปกติ กดหม้อนี่เบิ่งติดคือเก่าบ่นะครับ ใช้ได้นะครับผม นะครับ เนี่ย งานได้เซฟตี้ปลอดภัย เพราะว่าอันนี้เป็นโลหะ โลหะบ่เลยเนาะช่างเนาะ เป็นโลหะบ่เลยนะครับนะ
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมสแตนเลสพวกนี้ครับ มีแต่โลหะได้นำไฟทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมีระบบเซฟตี้ความปลอดภัยให้นะครับนะ รับประกันอินเวอร์เตอร์ให้ 2 ปีนะครับ ดูแลตลอดชีพนะครับ แม้หมดประกันนะครับ ทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์นะครับผม แล้วก็รับติดตั้งทั่วประเทศที่ใกล้เคียงนะครับ เท่าที่ไปได้นะครับนะ เพราะว่างานเซอร์วิสนี่ก็ต้องดูแลกันยาวๆ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ กันตภณโซล่าเซลล์นะครับ ที่เบอร์นี้เลยนะครับ 096-4975827 นะครับ นี่โทรได้ตลอดหลัง 3 ทุ่ม กรุณาโทรวันใหม่เนาะ อันนี้ก็ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ 0642713876 นะครับ กันตภณโซล่าเซลล์ สนใจก็โทรมาสอบถาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิ 4-5 โมงเย็นแล้วนะครับ ทีมงานก็ปิด เป็นรถโมบายนะครับ ปิดได้นะครับ นี่เคลื่อนที่นะครับ อุปกรณ์หลอดไฟเคลื่อนที่ คือทำงานได้รถอันนี้แหละ แต่เพิ่นจะจอดได้ เพราะว่าเป็นแผงเป็นแบบในร่มก็มีไฟนะครับ โมโนฮาล์ฟเซลล์นะครับผม แดดค่อยหน้าฝนก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ เพราะว่าใช้กระแสในการชาร์จนะครับนะ เราก็ต้องเอาแผงที่มันมีกระแสหลายเนี่ยนะครับ แต่ว่าปกติแล้วถ้าเป็นระบบ 12 ที่ในโปรนะครับ 9,999 บาทนะครับ โปร 17,900 ผมจะมาผ่าเซลล์เพื่อเอากระแสเนาะ แต่อันนี้ก็โมโนฮาล์ฟเซลล์ไม่ต้องผ่า แต่ชาร์จ ต้องชาร์จระบบให้ถูกต้องนะครับ ขึ้นระบบ 24 นะครับ มันจะลงตัวกันพอดีนะครับผม แล้วก็เนี่ยปิดเข้าไปแล้วก็ที่เป็นระเบียบเรียบร้อย หลอดสปอตลงสปอตไลท์กันติดคือเก่าครับผม นี่ตัวนี้ นี่ยังไม่เปิดสวิตช์เนาะ นะครับผม สว่างไสวเลยนะครับผม ก็ใช้งานหนักตัวนี้ สามารถตัวนี้สบายครับ 6,000 วัตต์เชื่อมเหล็กได้สบายเลย แต่ว่าแบตเตอรี่ต้องถึงนะครับ คือ 100 แอมป์สองลูกนี่ก็ อย่างน้อยๆเชื่อมเหล็กนี่ก็ต้องใส่แผงหลาย อันนี้โดนๆเพิ่นคล้ายๆว่าจอดไว้หลายวันแล้วก็ค่อยออก ออกมีงานบุญนะครับนะ บ่แม่นว่าออกซุมื้อ แต่ว่าก็สามารถใช้ตลอดนะครับ แต่ว่านี่ก็คือสะสมไฟ แบตเตอรี่เต็มสามารถทำงานได้ หุงข้าวหุงน้ำได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเต็มนี่สองลูกก็ได้อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าวัตต์น้อยๆนี่แหละนะครับ หม้อหุงข้าวก็หุงแค่สุกนะครับ มันก็ได้สุกแค่หม้อหุงข้าว 2,000 วัตต์นะครับ สองลูกนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องปรุงเครื่องปั่นนะครับผม นะครับ เครื่องปรุงเครื่องปั่น กระทะไฟฟงไฟฟ้าพวกนี้นะครับ สามารถเสียบได้เลย เพราะว่าตัวนี้รองรับกำลังวัตต์ที่สูงได้อยู่แล้วนะครับ พอหม้อหุงข้าวกินลูกหนึ่งอ่ะ เพิ่นว่าลูกละ 2,000 วัตต์ ก็หุงสองลูกก็ประมาณ 4,000 อุปกรณ์นี่ก็ 5,000 5,000 นะครับ ก็บ่ได้ว่าหุงตลอด อันนี้ก็คือสะสมไฟไว้เนาะ มีทริปก็ออกทีหนึ่งนะครับ มีงาน เวลามีบุญมีทานเพิ่นก็ออกนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ มีระบบประมาณนี้นะครับ เซฟตี้ปลอดภัยให้นะครับ ตัวนี้ก็ทำงานได้ตลอดนะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้ หม้อแปลงก็เทอร์ลอยทองแดงแท้คือเก่าครับผม นะครับ ทุกตัวนะครับ มีระบบเซฟตี้ป้องกันให้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นลายแข้งเพื่อ คือมีพื้นที่แบบจำกัดนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบติดตั้งให้แบบเหมาะสม ตัวนี้ก็ล็อกแบตเตอรี่แน่นหนาเลยนะครับ ล็อกแบตเตอรี่แน่นหนา มียาง มีกันกระแทกนะครับ เพราะว่ารถนี่โมบายเนี่ยเคลื่อนที่ตลอด เอา สนใจโทรมาสอบถามครับผม ตามเบอร์ให้ เอา ขอบคุณครับผม